สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกของมื้อวันที่ 23 เดือนเมษายนนะคะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดกะพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่อุบลหลักร้อยค่ะ พี่น้องสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวค่ะ พี่น้องคะเอาแนวทางตำลาวแรกนี้ของปู่อุบลหลักร้อยค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
เอาเดี๋ยว
นมัสการค่ะ
อาเจริญพร
ค่ะปู่ ลาวดีค่ะปู่มาเนี่ย
ฮะ
ลาวค่ะปู่
9 8 4
จ้า ตัวไหนนะคะ
1 3
8413ที่ค่ะปู่
8 4 1 3แล้วก็ 8 8อะไรวะ
8413 แล้วก็88ที่ค่ะปู่
แค่นี้แหละ ตัดเอา
ค่ะ
ประเทศลาวเขาจะเอา13กับ88
ปู่บอกไทย
13 88ประเทศเขาน่ะ
ค่ะ
บ้านเขาจะเอา84
ค่ะ
ครับบอก FC กลับไปด้านนี้เด้อ8448นั่นเด้อแต่ว่าปู่มัก84ตัวเดียว
ค่ะปู่
เข้าใจบ่
ค่ะ
อันนี้คนถืออยู่บ่ว่าหั่น
คนถืออันใดปู่บ่ได้บอกเขาหน่อยได้บางหนึงหั่นน่ะค่ะ
บ่หมดว่าหั่นบ่ได้บอกบ่
บ่ได้บอกนะคะปู่
บอก59ข้างล่างประเทศอุบลกับประเทศอำนาจ บอก58เพิ่นเปิด59ตัวเดียวดอก95
ค่ะ
มันก็เป็นอะไรก็49ข้างบนมันออก499นี่
ค่ะ
ไม่ใช่บอกดีก็ได้บอกอยู่
เอาปู่บอกอยู่ติคะเขาหน่อยก็ลดลืมนี่แหละค่ะปู่
บอกเจ้าลืมนั่นล่ะ
ค่ะ
เขาบอกกันข้างล่างนั่น59
ค่ะ
ข้างบนนั่น4 4 49มันออก499อันนี้
อืมค่ะปู่ จะเป็นว่าเขาหน่อย
มันบอก49แล้วมันอาจจะอยู่เงาเก่ามาใส่อีกเจ็บใจเหรอ
<laughs> ค่ะปู่ มันเลยเนาะปู่เนาะ
มันเล่า
มันเบรกบ่อยู่มันเลยเลยไป
มันเลื่อยๆไป
ค่ะปู่ สี่โอ้บ่แม่นปู่คะปู่คะมี 8 8413 88นะคะ
ใจ ฮะ แม่น
841388เขาหน่อยสิจับแยกออกมาเป็นคู่เป็นคู่ได้บ่คะปู่นี่
ก็ได้ตัว84แล้วก็ 13 แล้วก็ 88
8 แล้วก็ 88 เนาะ ค่ะปู่
แม่น
ค่ะ
ก็ถึงการเล่นงาน
คะ
ผู้ท่านเด่นแน่นี่แหละ
เออจ้ะจ้ะโอ้ยหูบ่ค่อยดีที่ค่ะปู่
สองตัวบ้านเขามันจะออก13
ค่ะ
88
ค่ะ
สามตัวก็388
ค่ะ
เท่านี้แหละ
ค่ะปู่
เจริญพรลูก
ค่ะขอบคุณปู่นะคะปู่กับนมัสการนะคะสาธุนะคะปู่ ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่อุบลหลักร้อยนะคะแนวทางตำลาวพี่น้องคะแรกนี่แหละค่ะไปพี่น้องเอาแนวทางของปู่อุบลนะคะปู่ละไห6ตัวมานะคะ841388นะคะพี่น้องคะ841388นะคะ ถ้าตัดออกเป็น3ตัวกับ2ตัวก็สิเป็น841แล้วก็388นะคะแล้วก็เป็น84 13กับ88นะคะพี่น้องคะเอาจังใดก็อย่าลืมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะแนวทางจากปู่อุบลหลักร้อยนะคะพี่น้องคะแนวทางตำลาวแรกนี่นะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางแรกนี่นะคะแนวทางจากปู่อุบลหลักร้อยนะคะพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะไปพี่น้องคะโอ้ตอนนี้ 6:30 พี่น้อง 6:30 ก็ยังบ่มืดที่พี่น้องก็ยังแจ้งอยู่คือเก่านะคะไปพี่น้องคะไอ้เลี้ยวขึ้นไปนี่ไปพี่น้องยังแจ้งอยู่คือเก่า 6:30 สี่ทุ่มนึงแล้วก็ยังบ่มืดบ่ค่ำอยู่พี่น้องหน้าร้อนมันก็มืด มืดซ่าเนาะพี่น้องเนาะบ่คือหน้าหนาวดิพี่น้อง5 โมงก็มืดแล้วหน้าหนาวก็ได้ นั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องเอา อันนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะสำหรับแนวทางตำลาวของปู่อุบลหลักร้อยมาแบบด่วนๆมื้อนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ พ่อแม่พี่น้องอยากให้ติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้ออยากสิถามอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะคะพ่อแม่พี่น้องคะคลิปนี้แอดก็สิบอกให้ครบ8นาทีคือเก่านั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องบอกให้ครบ8นาทีคือเก่านะคะ บ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นจังไดแน่น้อพี่น้องมื้อนี้ ฮ้อนคือกันบ่ แอดรถทิมวีบ่ได้เลยดิพี่น้องทิมวีบ่ได้เลยนะคะ เป็นผู้หญิงวี <laughs> มาเป็น VIP ดิพี่น้องวีพัด มันทิมบ่ได้พี่น้องกับพัดลมพัดลมนี่พัดไปพัดมาก็ฮ้อนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะฮ้อน อันนี้ก็พัดไปพัดมาก็ยังเย็นอยู่สมัยก่อนแอดตอนเป็นเด็กน้อยเนาะ แม่แล้วก็เอาผ้าขาวม้า คิดถึงสมัยก่อนเอาผ้าขาวม้าไล่ยุงให้เด้กว่าเพิ่นสิได้นอนเนาะพ่อแม่พี่น้องยามอันตะกี้นะพัดลมพัดหยังก็บ่มีเด้สมัยก่อน สมัยแอดเป็นเด็กน้อย พัดลมก็มีอยู่ผู้เพิ่นมีเพิ่นก็มีอยู่แต่ว่าเฮาเนาะ ก็บ่มีล่ะพ่อแม่พี่น้องคะเพิ่นก็ได้ใช้อันผ้าขาวม้า พัดให้อันนี้ก็บ่มี ผู้เพิ่นมีพัดลมเพิ่นก็มีอยู่นั่นแหล้วพ่อแม่พี่น้องคะเพิ่นก็ฐานะดีเนาะ ยายลาวก็เอาผ้าขาวม้านี่พัดยุงให้ มีลูกสามคนตะกี้นะคะ ตะกี้ มีลูกสามคน ยายลาวก็พัดให้นั่นล่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ มันบ่มีเนาะสมัยก่อน แต่ว่าแอดว่าสมัยก่อนนี่ดีนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ สมัยก่อนนี่ อันปลาทูนี่ เข่งละ 6 บาท ปลาชิโกขีดละ 6 บาท ปลากระป๋องเท่าใดบ่รู้ จำบ่ได้นะคะ ปลากระป๋องนี่มันบ่ค่อยได้กินนะพ่อแม่พี่น้องคะ มันแพงเนาะ ก็บ่ค่อยได้กิน กินมาม่า มาม่าซองละ 4 บาท ผู้เฒ่าเว้าความหลังสิล่ะพ่อแม่พี่น้อง มาม่าซองละ ห่อละ 4 บาท ซองละ 4 บาท ปลาชิโกขีดละ 6 บาท ปลาทูโตบักใหญ่เข่งละ 6 บาท เดี๋ยวนี้เบิ่งแหน่ เข่งละ 100 ก็มีปลาทูแหม อีหยัง มันต่างกัน แต่ว่าสมัยก่อนนี่แอดมักอยู่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ก็บ่วุ่นวายสิพร้อมนะคะ ตอนเฮาเป็นเด็กน้อยอีหยังก็ดีหมดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ สนุกสนานเฮฮา บ่ต้องมีแนวคิดแนวเคียงอิหยังเนาะ มันบ่คือสมัยที่เฮาใหญ่แล้วเด้พี่น้อง เอาก็เว้าให้มันครบเวลาซื่อๆล่ะพ่อแม่พี่น้อง อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งรำคาญเด้อพี่น้องเด้อ ครบเวลาแล้ว ขณะนี้ก็ครบเวลาแล้วนะคะ 8 นาทีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอา แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางมื้อนี้นะคะ จากปู่อุบลหลักร้อยค่ะ พี่น้องคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมพี่น้องคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ